สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องนุชนาถบอนสีนะคะ วันนี้นะคะช่องของเรานะคะจะพามาอัปเดตบอนสีราคา100 บาทอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมจากที่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานปล่อยคลิปไปนะคะ ท่านผู้ชมมีท่านผู้ชมส่วนมากนะคะ สนใจเป็นจำนวนมากเนาะโทรมาซื้อบอนสีกับทางสวนนุชนาถบอนสีเป็นจำนวนมากเลย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ ว่าวันนี้มีเหลืออะไรกันบ้างนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะก่อนจะไปดูเดี๋ยวบอกเบอร์โทรก่อนละกันนะคะ เบอร์โทรนะ 0875279734 นะคะ ท่านผู้ชมโทรมาหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ สวนตั้งอยู่ที่ตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะใครอยากมาชมที่สวนมาได้เลย ตรงนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ท่านผู้ชมจ๋าจะเป็นลูกไม้นะ ขออนุญาตเลือกให้นะคะ ท่านผู้ชมจ๋า100 บาทนะคะ ต้นละ100นะคะลูกท่านผู้ชมขาลูกไม้ต้นละ100 บาทนะ มีประมาณนี้นะต้นนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ให้100 บาททุกต้นเลยนะคะ ลูกไม้100นะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นสักกะนิมิตนะคะ ท่านผู้ชมสักกะนิมิตก็ให้100 บาทนะ มีอยู่ 7-8 กระถางเท่านั้นนะคะ สักกะนิมิต100 บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ ท่านผู้ชมทางด้านนี้จะเป็นเสือพานนะคะ เสือพานฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ให้ที่100 บาทเช่นกันนะคะ เสือพานนะคะ บอนเสือพาน100 บาทนะคะ แล้วก็มาทางนี้เลยเอาไปเลย100 บาทเหมือนกัน เป็นชมพูทวีปลุ้นนะคะ ชมพูทวีปไม่ป้ายเนาะให้ราคา100 บาทนะคะ มีแค่นี้นะ ชมพูทวีปไม่ป้ายนะคะ ท่านผู้ชม แต่เขาก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะ เขาเริ่มกัดจุดแบบนี้มาแล้วเนาะ100 บาทนะคะ เท้าลำไพยังเหลือแค่นี้นะคะ จากเมื่อวานนะคะ มีเยอะๆมากๆเลยนะคะ เหลือแค่นี้แล้วนะ เท้าลำไพแดงนะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบเลย100 บาทนะคะ เท้าลำไพแดงราคา100ต่อไปหลวงลาดเหลือแค่นี้นะคะ หลวงลาดเสน่หานะคะ เหลือแค่นี้แล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าจากเมื่อวานมีอยู่ครึ่งตู้นะคะ วันนี้เหลืออยู่แค่นี้นะคะ หลวงลาดเสน่หานะคะ100 บาทนะคะ มาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นหนุมาน หนุมานอมพระพาวันนี้ให้ไปเลย100 บาทนะคะ มีอยู่แค่4กระถางนะ ใครโทรมาก่อนรับไปก่อนเลยนะคะหนุมานอมพระพานะจ๊ะ แล้วก็มาทางด้านนี้นะคะ ท่านผู้ชมเป็นหนุมานจองถนนนะคะหนุมานจองถนนก็เอาไป100 บาทนะ มีแค่นี้นะคะใครอยากได้รีบโทรมาเลยหนุมานจองถนนนะคะ ต่อไปมิ่งมงคลนะคะมิ่งมงคลก็มีอยู่แค่นี้นะคะให้100 บาทเช่นกัน มิ่งมงคลนะคะมีอยู่แค่ 5-6 กระถางเนาะต่อไปตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นหงหยกนะคะท่านผู้ชมหงหยกก็ให้100 บาทนะคะมี2กระถางนะ ต่อไปทางด้านนี้นะคะนายดอกรักนะคะใครชอบขาวๆนะคะนายดอกรักก็ให้100 บาทนะคะนายดอกรักนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นไก่ฝรั่งนะคะท่านผู้ชมไก่ฝรั่งก็ให้100 บาทเช่นกัน ไก่ฝรั่งนะคะ แล้วก็จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะเศรษฐีพันล้านลุ้นด่างเนาะเศรษฐีพันล้านลุ้นด่างก็มีอยู่ 6-7 กระถางนะคะใครอยากได้นะคะ100 บาทเช่นกันนะคะเศรษฐีพันล้านนะคะ แล้วก็มาทางด้านนี้นะคะเพชรพันล้านใครอยากได้เพชรพันล้านนะคะ100 บาทนะคะเพชรพันล้าน100 บาทจ้า ทางด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะคะยอดมงกุฎนะคะเหลือแค่นี้แล้วนะจากที่เมื่อวานมีครึ่งตู้เนาะวันนี้เหลือแค่นี้นะคะยอดมงกุฎลุ้นนะคะท่านผู้ชมจ๋ายอดมงกุฎลุ้นให้100 บาทเช่นกันนะคะ ใครอยากได้ต้นไหนนะคะแคปรูปหรือโทรมาเลยนะคะท่านผู้ชมโทรมาได้เลยที่เบอร์087นะคะ5279734นะคะใครมีไลน์ add ไลน์มาได้เลยนะคะใครมีไลน์ add ไลน์มานะจ๊ะ ดูนะเราอัปเดตให้ดูนะคะว่า มีเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะใครยังไม่ทันคลิปเมื่อวานนะคะวันนี้เรามาอัปเดตให้ดูนะคะว่าเหลืออะไรกันบ้างเนาะเหลือประมาณนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าใครอยากได้รีบโทรมาเลยนะคะชมพูทวีปนะคะเมื่อวานไม่มีนะคะเพิ่งมีวันนี้เนาะชมพูทวีปลุ้นป้ายนะคะ เสือพานต้นใหญ่ๆเลยนะคะท่านผู้ชมให้100 บาทนะคะเสือพานนะคะสวยนะคะโตไปสวยมากๆเลยนะคะ เสือพาน100 บาทนะคะ ลูกไม้นะคะลูกไม้ใครโทรมาก่อนเอาต้นใหญ่ไปก่อนเลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจับให้ดูนะต้นนี้สวยมากเลยนะคะใครจะได้ต้นนี้ไปเอ่ย เป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ชมพูนะคะท่านผู้ชมสวยมากๆเลยนะคะลูกไม้ต้นนี้นะคะใครจะเป็นเจ้าของนะคะคนแรกนะโทรมาได้เลย สวยมากๆนะคะวันนี้เซลล์100นะคะ100ทั้งคลิปนะคะท่านผู้ชมจ๋าดูนะ ซูมดูให้ดูนะคะเป็นลูกไม้ทางนั้นเลยนะคะตรงนี้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับช่องนุชนาถบอนสีนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับช่องนุชนาถบอนสีเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะคลิปดีๆคลิปราคาเบาๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามีมาแบ่งปันท่านผู้ชมอีกมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะไปกับบอนสีสวยๆเลยนะคะไว้พบกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมไว้พบกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวทางช่องของเรานะคะจะ หาบอนสีสวยๆนะคะ มาแบ่งปันนะคะ ให้กับท่านผู้ชมอีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ